อะไรนะ สารี่ สารี่ไปมีอะไรกัน เอ้ย ไม่ใช่ หมายถึงว่าไปมีใจตรงกับคุณแพรเธอตั้งแต่ตอนไหน จนถึงขนาดต้องหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับคุณแพรเธอ ก็ ก็ ตอนดูแลน้องปั้นที่โรงพยาบาลนั่นแหละ เราซึ้งใจคุณแพรเธอ ที่ออกค่าใช้จ่าย ในการรักษาน้องปั้นให้จอมน่ะ ผู้หญิงอะไรไม่รู้ ทั้งสวย ทั้งใจดี ถ้าเรา มองผ่านคุณเธอไป ก็โง่เข้าให้เรา พอคุณแพร เธอขอเป็นแฟน เราเลยตอบตกลงน่ะ และที่สำคัญ คุณแพรจะให้เราออกจากงานไปเป็นเลขาส่วนตัวอีกต่างหาก เราได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะ จอมใจ แฟนก็ได้ งานก็มีทำ และที่สำคัญ เราต้องเข้าไปอยู่ในบ้านของคุณแพร ในฐานะคู่ชีวิตด้วย ผู้หญิงหลายคน ต้องอิจฉาสาลี่เป็นแน่ นะนะนะ จอมนะ จอม กับน้องปั้น ตามไปอยู่กับเรานะ คุณแพรสัญญาว่าจะดูแลเราทั้งสามคนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะน้องปั้น จะได้เรียนโรงเรียนนานาชาติด้วยนะแก หรือถ้าเกิดจอมอยากให้น้องปั้นไปเรียนที่ต่างประเทศ ในช่วงปีไหน คุณแพร เธอก็รับปากกับเราแล้วว่าจะส่งเสียในเรื่องการเรียนของน้องปั้นให้เต็มที่ นะจอมนะ เห็นแก่ความรักของเราหน่อยนะ สารี่ไม่อยากทิ้งให้จอมต้องอยู่กับน้องปั้นเพียงลำพังน่ะ เราเป็นห่วง จอม นะ นะ ไปอยู่กับเรานะเพื่อน มือบาง กุมมือเพื่อนรักเอาไว้มั่น หวังสื่อถ่ายความจริงใจให้เพื่อนรักได้รับรู้ เออ เออ ถ้าเราไป เราก็ไม่อยากไปอยู่เฉยๆ ให้คุณแพรเธอเลี้ยงหรอกนะ ถ้าเป็นไปได้ เราขอทำงานด้วยได้ไหม เกิดวันดีคืนดี เราไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว จอมจะได้มีเงิน ต่อทุนได้บ้าง อืม ได้สิจอม ได้เลย เราจะขอให้คุณแพรเธอ จ้างจอมให้เป็นหัวหน้าแม่บ้าน ดูแลความเรียบร้อยของบ้านน่ะ จอมจะได้มีเวลาอยู่ดูแลน้องปั้นได้ด้วยไง ความสุขเริ่มเกาะกุมหัวใจของหญิงสาวเมื่อเพื่อนรักชักเริ่มมีท่าทีเห็นพร้อมกับคำขอของเธอแล้ว เพราะความรักและความหวังดีต่อกันไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายเหมือนกัน ขอแค่พร้อม ที่จะอยู่เคียงข้างกันไป เผชิญหน้ากับปัญหาทั้งสุขและทุกข์ร่วมกัน และที่สำคัญต้องไม่ทำร้ายความเป็นตัวของตัวเองของอีกคน จนทำให้คุณค่าในตัวเองของคนคนนั้นลดน้อยลง ตกลง เอาตามนี้นะจอม เราขอตัวไปเล่าข่าวดีนี้ให้คุณแพรฟังก่อน สาลี่ตื่นเต้นและดีใจที่สุดเลยนะจอม สาวหน้าใสกวีกวาดก้าวฉับฉับ ออกจากบ้านเพื่อนรัก มุ่งหน้าตรงดิ่งไปยังบ้านอีกหลังที่เจ้าของ ติ้งต่างว่าเธอคือคนรัก แต่จากหลายวันที่ผ่านมาสาลี่ชักเริ่ม ชอบสรรพนามที่เจ้าหล่อนเรียกใช้กับเธอคำว่าที่รัก แม้นจะไม่เคยใช้กับใครมาก่อน แต่เมื่อได้ลองใช้แล้ว รู้สึกฉ่ำชุ่มหัวใจแทบทุกครั้งที่อีกคนได้เอ่ยวลีนั้น ฮะ จริงเหรอคะคุณสาลี่ คุณจอมเธอยอมใจอ่อน จะตามแพรกลับไปที่บ้านพร้อมกับน้องปั้นจริงๆเหรอคะ แพรดีใจจังเลยค่ะ ที่แพรกับพี่เก่งจะได้มีโอกาสดูแลน้องปั้นแล้ว คุณสาลี่ คุณนี่เก่งจริงเลย มามะ ให้หอมแก้ม เพื่อเป็นการให้รางวัลหน่อยเร็ว ไวกว่าความคิด มือบางก็คว้าหมับเข้าที่ข้อมือของอีกคน โดยที่เจ้าหล่อนไม่ทันได้ตั้งตัว ออกแรงฉุดรั้งให้เข้าหาตัวมากกว่าเดิม อุ๊ย คุณแพร คุณแพรอย่าทำอย่างนี้สิคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยสาลี่เลยนะ ห้ามทำรุ่มร่ามกับสาลี่เด็ดขาด คุณแพรสัญญาแล้วนี่คะ ว่าเราจะเป็นเออ เออ เป็นคู่ชีวิตกันแค่ในนามเท่านั้น จบประโยค ดวงตาคู่งาม มองค้อนคนตรงหน้าตาเขียวปัด สื่อให้รู้ว่าอีกคน ชักเริ่มล้ำเส้นมากจนเกินไปแล้ว <laughs> คุณสาลี่ ก็ ก็แพรอยากให้คุณคุ้นชินนะคะ พอคุณย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยกันกับแพรแล้ว ในฐานะคู่ชีวิต เวลาอยู่ต่อหน้าคุณจอม คุณสาลี่จะได้ไม่เก้อเขิน เวลาแพรต้องแสดงบทหวานด้วยนะคะ ดวงตาคู่งาม พิงพรายระยับไหว มองคนตรงหน้าอย่างหวังสื่อความหมาย อืม คุณน่ะ แค่คุณแพร บอกให้สาลี่เรียกคุณว่าที่รักต่อหน้าจอมเขา สาลี่ก็จะกระจี้หัวใจแล้ว นี่จะให้มากอดมาหอมแก้มต่อหน้าจอมอีก สาลี่ไม่เอาด้วยหรอกค่ะคุณแพร รู้สึกอายจอมเขายังไงก็ไม่รู้ ปากบางบุ้ยเข้าหากัน ส่งให้คนตรงหน้าอย่างหวังประท้วง <laughs> น่ารักจริงที่รักของแพร ไว้อีกสักหน่อย คุณสาลี่จะชอบที่มีแพรคอยป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้คุณน่ะ และถ้ายิ่งคุณถูกแพรกอด หอมแก้ม หรือทำเรื่องอย่างว่า คุณยิ่งจะติดใจ แพรรับรองได้เลย ดวงตาคู่งาม หลีลงเล็กๆ อีกทั้งปากบางยกยิ้ม กิริยาของเจ้าหล่อน ดุจคล้าย แม่สาวจอมเจ้าเล่ห์ขึ้นทุกวัน เชอะ จ้างให้ก็ไม่เชื่อ ไม่ต้องมาคุยฟุ้ง หรือขี้คุยเลยค่ะ คุณแพร อืม คุณสาลี่ แพรไม่ได้ขี้คุย อย่างที่คุณว่าสักหน่อย confirm ได้จากผู้หญิงทุกคนที่เคยคบกับแพรค่ะ แต่ละคนชอบให้แพรทำเรื่องอย่างว่าให้ทั้งนั้น ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมานิดๆ เพื่อเป็นการย้ำความจริงที่ได้พูดพร่ำออกไป แหวะ จ้างให้สาลีก็ไม่เชื่อ ปล่อยค่ะ คุณแพร ปล่อยข้อมือสาลีได้แล้ว จะไปบอกให้จอมเขาเตรียมตัว เก็บข้าวเก็บของ เพื่อเตรียมตัวย้ายบ้าน อีกอย่างก็คงต้องขอคืนบ้านเช่าให้กับเจ้าของเขาเสียก่อน และที่สำคัญคุณแพรจะให้พวกเราสามคนย้ายเข้าบ้านวันไหนคะ จบประโยคมือบางบิดข้อมือตัวเอง เพื่อให้หลุดจากการจับรั้ง ของอีกคนอย่างสุดฤทธิ์ สุดท้ายเธอก็ทำได้สำเร็จ คุณสาลี่นี่ เจ้าเล่ห์นักนะคะ ปฏิเสธแพรจนได้ เอาเป็นว่าตามที่คุณจอมกับคุณสาลี่สะดวกเลยแล้วกันนะคะ แต่ห้ามเกินสามวัน แพรให้เด็กเขา จัดเตรียมห้องหับและที่พักเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร ก่อนอื่น คุณสาลี่ต้องไปลาออกจากงานที่ทำอยู่ก่อนนะคะ เจ้านายของคุณสารีคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหม ภาวินีพูดพร่ำ พร้อมหย่อนตัวลงนั่งโซฟาตัวกว้าง พยับเพเยอใบหน้าขึ้นลงเหงอะๆหวังสื่อให้อีกคนมานั่งด้วย แต่อีกคนกลับเลี่ยงเดินไปหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ตัวเล็ก ซึ่งวางอยู่มุมห้อง คนนั่งอยู่ก่อนได้แต่ส่ายหน้าไปมากับการวางตัวของเจ้าหล่อน ค่ะคุณแพร สาลี่แจ้งทางเสียเขาไปแล้วว่า สาลี่จะลาออก ดูเขาไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ เพราะสาลี่เพิ่งขึ้นรับตำแหน่งนี้ แต่ก็เห็นมีคนที่พร้อมที่จะรับช่วงต่อแล้วค่ะ อืม เป็นน้องที่แผนกเดียวกันนั่นแหละ เห็นว่าปลุกปั้ม <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ ปลุกปั้นกันมาอยู่ค่ะ ดีค่ะ ได้อย่างนั้นก็ดี แต่เสียที่ว่าได้มาทำชีกอกับคุณสารีไหมคะ แพรไม่ยอมนะคะ แพรหวง ดวงหน้างามบึ้งตึงขึ้นมาแทบทันที บ่งบอกอารมณ์ที่ชักเริ่มเปลี่ยนไปของเจ้าหล่อน ภาวินีรู้สึกไม่พอใจอย่างแรง ซึ่งตัวเธอเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมความรู้สึกหวงก้างจึงต้องเล่นงานเธอได้มากถึงเพียงนี้ ขนาดคู่ควงคนก่อนๆถูกแย่งไปซึ้งๆหน้า อารมณ์นี้ก็ไม่เคยเกาะกินหัวใจเธอได้มากมายขนาดนี้ หรือนี่จะเป็นตัวของเธอเอง ที่เริ่มต้นจะรับฟังเสียงของหัวใจตัวเองขึ้นมาบ้าง อะไรคือสิ่งที่เธอควรทำ อะไรคือสิ่งที่เธอควรเป็น และอะไรคือความสุขที่เธอควรจะมี อุ๊ย คุณแพร จะมาหึงมาหวงอะไรกับสาลี่คะ แค่เราติ้งต่างว่าเป็นคู่ชีวิต แค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นจริงเสียหน่อย คุณน่ะ อย่ามามั่วนะคะ สาลี่ เธอรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว ยังไงไม่รู้ เมื่อรับรู้ถึงรังสีอำมหิต ที่กระจายออกมาให้เธอได้สัมผัส ยอมรับจะเป็นการดีกว่าแน่ๆ ถ้าในเวลานี้ ตอนนี้ วินาทีนี้ เธอสามารถหายใจเข้าออกได้เป็นปกติ สารีไม่เคยรู้สึกถึง การมีคนมาให้ความสำคัญอะไรหนักหนาได้มากมายถึงเพียงนี้ ถึงแม้นจะเป็นแค่ความรู้สึกที่รับรู้ในเรื่องราว ความรู้สึกของบุคคล ที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้า แล้วมีไหมล่ะคะ เรื่องอย่างว่ากับอาเสียนั่น หญิงสาวยังไม่วายที่จะเค้นเอาคำตอบนั้น <laughs> มีที่ไหนล่ะคะ สาลี่ระวังตัวจะตาย เรียกเข้าไปพบครั้งไหน สาลี่ก็มีผู้ช่วยเข้าไปด้วยตลอด มีครั้งหนึ่งนะคะ เรียกให้เข้าไปพบนอกเวลางาน รู้ไหม สาลี่ทำยังไง สาลี่เรียกลุงยามให้ไปเป็นเพื่อนนะคะ เสียงงตาแตกเลย คงจะอายลุงยามมั้งคะ เห็นรีบคุยงานรีบเสร็จ สาลี่ก็ไม่ถือสาอะไรแล้วค่ะ แม้เสียเขาจะมีงอนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใส่ใจ รีบทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้จบ เรื่องอื่นก็ไม่อยากเอามาใส่ใจนะคะ เก่งจังเลยที่รักของแพร รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง แต่คุณสาลี่ไม่ต้องหลบแพรหรอกนะคะ เมื่อเราได้อยู่ด้วยกันในฐานะคู่ชีวิต แพรจะทำให้คุณมีความสุขสุดๆนะคะ เชอะ คุณนั่นแหละ อย่ามาทำเป็นพูดดี ต่อหน้าจอมก็อีกอย่าง แต่ลับหลังคนอื่น คุณแพรห้ามเลยนะคะ ห้ามมาทำรุ่มร่ามกับสาลี่เป็นอันขาด ถ้าบอกไม่ฟัง มีหวัง แผนการของคุณ ที่หวังจะมีสาลี่ จอม และน้องปั้น อยู่ในชีวิต มีหวังเป็นอันต้อง พังไม่เป็นท่าอย่างแน่นอน อย่าหาว่าสาลี่ไม่เตือนแล้วกันนะคะ เสียงหวานแข็งขึงขึ้นมานิดๆ เพื่อหวังย้ำจุดยืนของตัวเองให้อีกคนได้รับรู้ โอเค โอเค คุณสาลี่ เอาตามที่คุณสาลี่พูดนั่นแหละค่ะ ว่าแพรจะทำหวานกับคุณเฉพาะตอนที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นเท่านั้น และก็ไม่ต้องไปเรียกลุงยามมาเป็นเพื่อนหรอกนะคะ เวลาที่เราอยู่สองต่อสองนะคะ แพรไม่เอาด้วยหรอกนะคะ <laughs> คุณแพรน่ะ ใครเขาจะไปทำอย่างนั้นล่ะคะ ที่สาลี่ให้ลุงยามไปเป็นเพื่อน ก็เพราะกลัวสู้แรงเสียเขาไม่ไหว ถ้าเกิดเขาอยากทำอะไรกับสาลี่นะคะ แต่เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน คิดว่าคุณคงไม่มีแรงมากพอทำอะไรสาลี่ได้หรอก <laughs> พูดเป็นเล่น แพรไม่ทำร้ายคุณด้วยกำลังหรอกค่ะ แต่ไม่แน่อาจจะทำอย่างอื่นแทน จากที่ประเมินแล้ว คุณคงจะหวานน่าดู หืม คุณแพรน่ะ ลามก คิดอะไรของคุณ ไม่เอาด้วยแล้ว สาลี่ไม่คุยกับคุณเล่า ยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัว สาลี่ไปดูแลจอมกับน้องปั้น เตรียมเก็บของดีกว่า คนชีกอ ฝากไว้ก่อนเถอะ จมูกเล็กรั้น ย่นเข้าหากัน ส่งให้คนทำหน้าระรื่นอย่างนึกหมั่นไส้ ก่อนที่เจ้าหล่อนจะเดินกระฟัดกระเฟียด ออกจากบ้านไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย <laughs> แล้วอย่าลืมมาเอาคืนล่ะคุณสารี แพรพร้อม ให้เอาคืนอยู่เสมอละค่ะถ้าเป็นคุณ ตะโกนตามหลังอีกคนออกไปเพื่อหวังให้เจ้าหล่อนได้ยิน ภาวินีหัวเราะร่าออกมาอย่างเต็มเสียง รับรู้ถึงความสุขที่กำลังเกาะกุมหัวใจ นี่นานเท่าไหร่แล้วที่เธอไม่ได้หัวเราะ เสียงดังอย่างนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากที่เธอคิดไว้ ชีวิตต่อนนี้ไปของเธอคงมีอีกคนเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนได้เป็นแน่ ชีวิตถ้าจะพูดถึงมันก็แปลก อาจเป็นอะไรได้มากกว่า สิ่งที่เราคิดเอาไว้ ครั้งนี้เธออาจจะมีคู่ชีวิตขึ้นมาจริงๆก็ได้ โดยที่ไม่ใช่แค่อุปโลกคนคนนั้นขึ้นมา สุดท้ายภาวินีก็คงจำเป็นต้องให้เวลาจัดการในเรื่องนี้